สบายดี สบายดีพี่น้อง วันนี้พบกับสองสแลมนา01เนาะพี่น้อง นี่กะข้าวคั่วเนาะพี่น้อง
เสื้ออันนี้
สแลข้าวคั่ว แม่ยายปองสิมาเฮ็ดเมนู คั่วจิหล่อจิหลีดเนาะทุกคน ไป เอานะทุกคน มื้อนี้แม่ยายป๊อกกับแม่ยายป๊อกคือเก่า ข้าวคั่วเฮ็ดกิน สิมาคั่วจิหล่อเด้อทุกคน จิหล่อหรือจิหลีดนะ
จิหล่อ
ทุกคนก็เอิ้นจิหลีด
จิหล่อดำ
จิหล่อดำ จิหล่อพันธุ์เด้อทุกคน บ่แม่นไปขุดเองได้ ซื้อเด้เนี่ย
เขาเจ้าเลี้ยง
40 บาท เขาเจ้าเลี้ยง
หลายเติบไป 40 บาท
ซื้อแต่เช้าๆแล้วทุกคนนะ เอาเข้าตู้เย็นไว้
ให้มันนี่ก่อน จะน้องกะตีนไปแล้วเบิ่งก่อน
ปิดปีก ปิดปีกแล้วกะ
ไข่อยู่ได้ มีตัวไข่
จิหล่อไข่ เขาเจ้าเลี้ยง
ล้างก่อนบ่
ปิดปีกแล้วก็จั่งล้าง ก็ได้ ปิดปีกซะก่อนทุกคน จะไปคั่ว ไข่ได้ไหม
ตีนให้เด้อ อย่าหัวมันหลุดเนาะ
อย่าหัวมันหลุด จิหล่อไข่นะทุกคน จิหล่อเขาเจ้าเลี้ยงเนาะ บ่แม่นสะแหลไปขุดได้ <laughs> ซื้อเขาเจ้า ซื้อเขาเจ้า 10 พันนะทุกคน 10 พันกับ 40 บาท ประมาณ 40 บาทเนี่ย ได้นี่แหละกินเพลกินเที่ยงกะ ปลาเด้สะแม่
ปลาอยู่นะ
ปลายังอยู่บ่
ปลานี่ปิ้งแล้วปลา
คั่วจิหล่อกับปิ้งปลา มื้อนี้มีแต่อาหารบ้านๆ
ปลานี่หัวนี่หอม
โบะมันไปใส่สะแม่
เอากะปอม
ไปของกะปอม จัมโบ้ไปของกะปอมแล้วจัมโบ้
แม่ คันแม่นคือหนูสินนั่นแหละ เอา เอาเบิ่งก่อนเด้อ
จิหล่อไข่เลยเด้อทุกคน มีไข่เด้อ ใบขี้หูดเฮาก็เก็บมาแล้วแม่ ถอดใบขี้หูดกัน แล้วเฮาสิถอดอ่ะ มันไข่อยู่ใด มันดูว่าไข่มันออก
ง่ายไข่มันออกเลย
<laughs> ย้ายไข่มันออก ปิดปีกมันออกนะทุกคน ไปทอดมันจะกินสำบาย มันจั่งบ่เสียเวลาปิดอีก มันยามเฮากิน ปิดออกบัดเดียว เอานี่เนาะทุกคน เฮ้ย จกบ่นะฮู้กะปอม จัมโบ้กับเสี่ยวเพิ่นไปของกะปอม ทับเปิ้ม โสดเด้อ ผู้บ่าวเสื้อแดงนี่โสด โปรโมทตัวเองด้วย เสี่ยวสแลงนะทุกคน เฮียนรุ่นเดียวกัน แต่จัมโบ้ไปของกะปอม เฮ้ย เอาจับหางมันย่อขึ้นเบิ่งดูให้ FC เบิ่งนี่ โชว์ฝีมือตัวเองไปของกะปอม มื้อนี้นะ หมานแล้วมื้อนี้นะ เทิงขั่วจิหล่อ เทิงก้อยกะปอมเด้อมื้อนี้เด้อ เต็มของเลยทุกคน มาทุกคน นี่ สุดยอด มีหอกะปอมคอแดง ไปได้เฮ้ย
ไป ไป กวางป้อง
หมานละกะปอมมื้อนี้นะ ของเองเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ได้ซื้อเด้อ จัมโบ้ ไป
ไปสิแล้วก็
บ่ไปหาหมากม่วง <laughs> มาใส่ก้อยกะปอม มีทั้งจิหล่อและก้อยกะปอมเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ไม่ได้ครบมือ เบิดละ หรือยังอยู่ ป้าทุกคนเด้อ มาแล้วมื้อนี้ ซ้ำสิกิน ตัวนี้เด้อเฮ้ย เอ้ย มันยังดีอยู่ เบิดละ นี่ เยอะแยะ ไปได้เฮ้ย กะปอมออกในยามนี้นะ บ่อึด เอ้า เผามานี่
เจ๊ตัวเนาะ
ทางนี้
ป้านเอา
มาแต่ของกะปอม เก็บผักเก็บหญ้า ผักแค่นี้นะ ใบมะกอกบ่บ่นะ ใบมะกอก ใบมะกอกม่วง
หอมเสริม
ผักหอม ก้อยกะปอมต้องใส่ม่วงกะซ้อนะทุกคน
หอมเด้อ หากินมานมันนี่
สุดแดงนี่มานนี่ สุดแดง <laughs> สุดแดงนี่มาน ผักหมากม่วง
ทีมงานเขาแม่
ไว้ใส่ก้อยกะปอม ทางนี้ยังปิดปีกอยู่ ยังบ่แล้ว
หมดแล้ว
อ่ะ งานเผาทางนี้นะ เสื้อแดงนี่มานไว้ เสื้อแดงนี่มานกะปอม นี่เนาะคน
บ่ไปถ่าย บ่ได้ไปถ่ายนำ
ไปในใดให้อยู่เฮือนครับ ก็จะเข้าไปสองคน
ไปคราวเดียว บ่ฮอด 30 นาที
ไปคราวเดียว ได้กะปอมมา ได้จักโตเฮ้ย 10 ปลายโตบ่
14
ได้กะปอม 14 โตเพิ่นว่า งานเผา
เมียหากะปลาเนี่ย
เมียก็ถิ่มบ่ได้ติดโควิด
โควิดเป็นเหตุ เข้าเมืองบ่ได้ก็ออกท่งซะว่านะ
ภาษาผัวปลา
ก็จะปิดทางเข้าแล้วนะทุกคนในเมือง
ค่าดอง 300,000 บาทพุ่นน่ะ
อ่ะ งานเผาอะ ลาภปากแล้วมื้อนี้นะ <laughs> มีแต่อาหารบ้านๆ
ไม่กินข้าวเลยแต่เช้าเนี่ย
เดี๋ยวตูกินเลย ปิ้งปลากะอาญะอยู่
อาหารเกิดแม่ใหญ่ปอกว่ะ หลายแนว
มีเทิง
จิหล่อ
ปลาปิ้ง
มีทั้งจิหล่อแล้วก็ปิ้งปลา ก้อยกะปอมแน่มื้อนี้
ปิ้งปลาบ่ทันเอาออกมาโชว์
ปิ้งปลาบ่ทันเอาออกมาโชว์ ปลาอันเขาเจ้าจูบอันฮ่องหั้นเด้ จูบห้วย เขาเจ้ามาให้ มันเซิงเดียวกับนาเฮา
จูบห้วยหัวเถียง ไปจูบหัวเถียงซอส
ซุ่นอันนั้น
ได้หลายบ่
ปลาตอด
บ่ได้ไปเขาหามา
มีแต่ปลาน้อย
นี่เนาะทุกคน 10,000 หลายเติบ จิหล่อไข่อีก
ไข่แล้วก็น้ำเกลี้ยง
เขาเจ้าเลี้ยงเนาะทุกคน บ่แม่นว่าไปขุดเองเด้เนี่ย ซื้อ <laughs> จิหล่อเขาเจ้าเลี้ยง
เด้ โตบ่ทันละปงปีกนั้นแซ่บ
เออ แบบโตบ่ทันปงปีก มันไข่ มันไข่แบบนั้นเลยแซ่บ
เขาก็บ่ขายแหละ เพิ่นสิได้ขีดหนึ่งเนาะ อันนั้นเนาะเพิ่ม
อ่ะ นี่เนาะทุกคน เผาแล้วก็ปิ้งต่อนะ ปิ้งแล้วก็จั่งมาพักบัดนี้ นี่ เยอะแยะ อาหารเกิดวันนี้แม่ใหญ่ปอกว่ะ ทีมงานเสือแดงเข้าไป โปรโมทตัวเองดู โสดอยู่บ่
เมียปะ
เมียปะแล้ว
โควิดเข้า เขาหมอยไก่ โอ้ย ตายแล้ว
ว้าวไป ใส่ผักหอมไว้ทาง เอา
เอาเลยเด้
ซอยแล้วผักหอมแม่ทางนี้
ก้อยก็โปะเอาลงบ่ว่าโตเฮ็ด
ก้อยปะ โตก้อยกะโปะก็ได้ เขา
อันนี้ตัวที่คือก้อยคือทางลูกเพชรเลย
นี่เนาะทุกคน
คนละเรื่องบ่
คนละเรื่องเลย
ปิ้งกะปอมแล้ว แล้วเฮาจั่งมา
กินได้
ขั่วจิหล่อฮะเนาะ
โอ้
จิหล่อดำ
ได้ปิ้งสำลากกับปอมไปได้เอง
งานพริก ไว้ใจเสือแดง ผู้บ่าวเมียปะ
สนใจ
ว่าตัว FC ได้ เพิ่นยังโสดได้ ถ้ามีเมียได้น่ะ ว่าหยอก FC ไอ้บ่าวเมียปะ มาทุกคน ย้ำแตกให้ โหแห้งได้ เพราะว่ามันหนัก มันถือ
เสือกันได้ออกกัน
เซฟมันน่ะ
เอาเสือกันออกก่อนจ้ะ
ดีก็แม่เอ้ย แต่สเจ้าได้ ขอเตือนหน่อยเด้อ
แต่หัวแห้งดี
โอ้ย เสือบ่สู้หน่อย
ขอเตือนหน่อยเด้องานนี้เด้อ ไม่ใช่ป๊อกตื่น ถอดเท่าอีมันแตกเลย ถอดเทื่อละน้อยอ่ะก่อนเด้อ บ่สนั่นในงานนี้ฮะ บ่ผ่าน
โป่งเบิด
ไม่ใช่ปอกถอดแตกใส่มัน
แม่ไผ่บ่แห้งซ้ำนะ
บ่ เฮาบ่ทันกันลง แต่เบิ่งกว่าลง หลีกจับนะ หลีก หลีก งานนี้สิเฮ็ดสุดใหญ่
เอาลงเบิดเลยโลด
กรอบอยู่บ่
ลงเลยโลด
ลงเลยบ่
ลงเลยโลด เป็นกระจางมันจวดก็ได้ จวดบาดเดียวเลย
ไอ้ยา ไอ้ยามันแตกแล้วเว้ย มาดูวะ แม่ครัว โอ้ย จะได้กินอยู่อะ แต่ใส่เฟซบ่ได้กิน สองใบเอาตอนนี้นะ เอาอยู่ตัก
คมได้เลย
หมอกันความก็หมอ
มันเป็นใบอ่อนบ่เนาะ
ที่สิแม่นอยู่ ใบอ่อนมีหนาม
โอ้ย มีหนามทำอีกนะ
นี่มันมีหนาม แต่มันมีอยู่แล้วใบหู
มัน
มันจะพอแกทับอีก จะตื่นเทียไปละมาใหม่
โอ้ย สุกจุ่มบ่โบะ
โอ้ มันยังสุกหัวแต่
สุกแล้ว
งานเสียง งานถอดใบหูด หาจัมโบ้คือเก่า งานเก่า งานผัก
ก้อยแลด
ก้อยแลด ก้อยกะปอม
ลูกแล่นหน่อยเนาะ
ภาษาไทยเอิ้นว่า
โอ้ แห้งแล้วนี่
เออ เรื่องตัวว่า
เออ เนี่ย คนไทยก็จะเอิ้นเพียกะปอม
กิ้งก่าเหรอ
กิ้งก่า
กิ้งก่า
อีสาน
เออ แม่นละ
ปอมเหมือนกัน
กิ้งก่า
ปอม
บางภาคก็เอิ้นกะปอมคือเดียวกับเฮา
หาขี้ปอมแหมเขาว่า
แม่อีก
หาขี้กะปอมแหมเพิ่น
ก้อยกะปอมเด้อพี่น้องมื้อนี้
ก้อยกะปอม ก้อยกะปอมนำบ่าวเสือแดงเด้อพี่น้อง
ก้อยกะปอมเด้อพี่น้องเด้อ ไปขี้ปอมคอกมาเช้านี่
ของเองกับมือ
ได้บ่หลายแม่ ได้ 20 กว่าโต
20 กว่าโตหรือ 10 กว่าโต
20 กว่าโต สองมื้อ
ละนับทำอีกคือว่า 14 โต
มาปนได้หาเนาะ
ต้องใช้
ลูกครึ่งบ่
มาปนน้ำบ่
อ้าว กำหาบะคิวหน้าเอาคืนก่อน ไม่ยิบปอกผ้าแตกบ้อง
นอก
โอ้ แต่หัวลีถอดบะคิว
รักกิโล
มันจังหอมนะทุกคน มันคือน้ำแม่ไผสิไหม้แล้ว มันเหลืองแล้ว มันนุ่มคมได้ถอดเทิงลายนะ แม่ มันคือแตก อ้าว เอาจิหล่อเข้ามาด้วย
ใส่ได้เอาของน้ำมัน
ถอดเลยหรือนะ
ถอดเลยได้
ถอดเลยหรือมันจังกรอบ
เอาก็ได้ที่เราบ่คาดก่อน
จะเอาออกอีก โอ้ จิหล่อมาบัดนี้เฮ้ย ไม่ มันยิบปัก เออ ลงเลย อีเมลแล้วปรุง
ลงเลย
เฮ้ย โลน โลน เขาเฮ็ดเสียงแบบตะกี้ เฮ็ดคือใบมะขี้หูดนะ อาหารเกิดมื้อนี้นะ
มาเพื่อนเป็นละ
จิหล่อไข่เลยทุกคน มีแต่แม่ไข่ทั้งนั้นเลย
ใส่ว่าเลยไม่ไข่เลย
รู้สึกว่าจิงไข่ลงน้ำบ่ พี่เมย์ก็ขอขวดแต่บัดนี้ อ่ะ กินไปตามธรรมชาติฮะ
ใส่โลดมันไข่
ให้มันหอมเข้ากัน หอมทั้งใบขี้หูด หอมทั้งหัวสิงไข่ อามาจัมโบ้ ก้อยกะปอมเลยได้ไหมเนี่ย ผงชูรสลงไป ใส่หลายนัวหลาย ใส่น้อยนัวน้อย
โอ้โห ได้วะ
ข้าวคั่วอันเด้ปุกใหญ่นะ ปุกสีเหลือง
พริกได้วะ
พริกป่นยังบ่แม่ เด้บ่ อ่ะ ใส่ลงไป มักเผ็ดก็ใส่หลาย ปลาแดก เอา ใส่ลงไป กินปลาแดกมาแล้วแม่เอ้ย ตีดังฮั่นๆ
กินแบบนี้มันเป็นตาแซ่บ
แบบนี้แล้วมันจังแซ่บ
ไข่มันแห้งอยู่บ่โลด
คนเลย หอมกับขัวเด้ เอาผักหอมลง
จะอาจจะเวลาอย่างนี้วะ
เพราะหอมมันนะบ่ทันคิดจังได๋สิ
หอมเสริมกินกับก็ได้บ่ปิดก็ได้ใช่แล้ว
ใส่ลงไป หน้าตาลเริ่มมาแล้ว
พอพอ
พอก่อน
พอพอ
ใส่ละลาย
มันหลายพอ
บ่พอกับยาสกอมันเบิดแหละ ก้อยกะปอม
เติมน้ำเพิ่มแล้ว
แซ่บอีดอกมันจังหอม
เออแต่
ไปทุกคน สุกเรียบร้อยมันกินทั้งหน้าบ้าน
เสียแดง
กินน้ำไอ้หนุ่มเสือแดง โบจ้าหมอกระโตกใส่
เอาถ้วยได้ถ้วยใช่
เอามาผิดกับบอ
กันก็ได้เออถ้วยลงใส่
อ้าว นี่ทุกคน ก้อยกะปอม
เอาพักนะ
จิรออันนี้นะ ตำมะคุ่งแล้วก็ปิ้งปลา
มันต่อ
ครบสูตร
ว่าให้ครูพัก
อ่ะติบเขาไปทางพี่ นี่ อ้าวยืดเอาเด้อ
พักแข็งกลางเลยเฮ้ย
ลุยเด้อบัดนี้ อ้าว ลุยเด้อพี่น้องมัน
กันเบิ่งกันหนังกินบ่ได้อันเจ้าคือ
อืม
บริเพชรนะ
ลุยเด้อ เออ FC เขาดูไอ้หนุ่มแสดง
มาเด้อมาเด้อ
ผู้บ่าวเมียปะ
บ่เมียป้าของเขาเสมอ
ตัว FC ผู้บ่าวเมียปะ มาเด้อทุกคนมาเด้อ
แซ่บแซ่บ
อาหารเที่ยงมาเนี่ยนะมีหลายอาหารเกิด หลายแนว
หลายอย่าง
จนเหลือกกินบ่ฮู้ว่าสิกินตัวใด
ที่ค่อยกินหยาให้เนาะ
นี่ต้องกินปลาปลากระป้อม
ปิ้งปลาก้อยกะปอม
ว่าหมูด้วยเนาะ
ตำมะฮุงนะตำมะพริกอันนี้นะ
มันจังแซ่บบ่เผ็ดแล้วมันบ่แซ่บ
เพชรหรือ
เอาน้ำมา
อ้าวลุย
ไม่ได้ตำมะพริก ไม่ได้เป็นหมูหายอยู่มา
ใส่จ้างบ่ตำบักหุ่ง มาลุย
แล้วมันฮะ
ยืมใครเขาจะ
ตำบักหุ่งนะ
ใจบอก
ใส่อยู่เป็นนัวนะบอก
ก่อยนะ
มาเนาะ กินรอใคร
ทำมือกองหัวบัวไทย
อืม
ได้ได้ได้ลาย
ได้แล้วเป็นนัว
ของโปรดได้ขอทักหน่อย
อืม
ก็เลยจะไปกินเบียร์สักกินยังไง
นี่ตัวนี้มันขาว
เฮือว่ะ
โอ้มันทุกข์แบบนี้แหละมันทุกข์มันแล้วหมดแล้ว
มันมักแล้วพักอันนี้
มันก็จะกินดิบเหมือนกินได้ปะ
ได้
รักอยู่
เอาพักให้กินนะ
กินนะ
กะปอม
เออ เป็นเบียร์บ่
เบียร์จะเยี่ยม
ไอ้แขกก็บ่มาบ่
อยู่การเงินอย่างนี้
อยู่เอาเด้อจิรอ
อยู่การเงินเพื่อนเนาะอันนั้นได้เพื่อนแต่งอิน
ตัวนะ ครับนั่นนะ
ก็มาแค่
ทุกคน จิหล่อไข่ แม่ไข่ แซ่บบ่ ฝีมือตัวเอง หนุ่มเสื้อแดงเสื้อดำ
ถ้ากูไว้กินข้าวแซ่บ
หากกูไว้กินแซ่บมันหยองตัวเอง
ถ้ากูไว้กินแซ่บ
หยองตัวเองฮะ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง นักเลงพอใช่ไหมนะ
ยูทูบเบอร์นี่ ไปตั้งแต่ปากเซ่เนี่ย
กินแซ่บผู้สาวมันติดใจ
ติดใจผู้สาวผัวปลาแหละ
มีแต่ผู้สาวผัวปลา
เฮ็ดกินแซ่บ เฮ็ดกินแซ่บผู้สาวก็ถิ่ม
บัว
อันหนุ่มเสื้อแดงก็เมียปลา
บัวบัว
บ่หยอกได้ทุกคนนะ ทุกคนยังโสดได้ ถ้าเรามีครอบครัว
แบบบุญน้องเลย
เนาะทุกคน
เปลืองเงินมันบ่
ก้อยกะปอมย่าง
ฮู้แล้วกันว่าใส่เงินเปลือง
ขั่วจิหล่อ เกือบเบิด ยังน้อยเดียว ตำบักหุ่งก็ยัง
หูปาก
อิ่มแล้วแม่ยายป๊อกแล้ว มุกปิ้งปลาแม่ยายป๊อกก็ยัง หลายแนวโพด ส่วนหลายลุยแต่ขั่วจิหล่อ <laughs> มันแซ่บ
เอามาใหม่อีกเด้อ
ทุกคน
เอาไปยัง
โอเคทุกคนเนาะ สำหรับมื้อนี้กินข้าวรวม เมนูก็มีหลายแนว อาหารเกิดมีเมียป๊อกว่ะ อิ่มค่ะ กินข้าวเที่ยงเนาะทุกคน หลายคนกิน มันก็แซ่บ โอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสะแหล่ในเด้อ บ๊ายบาย สบายดี